Hi everybody, primary six. Okay, we are still studying Unit three, Healthy Children. Uh, topic or content today is nine Signal words. อ่าสวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมวิดีโอการสอนนี้อ่าครูยังคงสอนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม นะคะ เรื่อง Healthy Children อ่าเรื่องที่ เจ็ด ที่เอ้ยเรื่องที่ เก้า ที่ครูจะมาสอนในวันนี้เรื่อง Signal words อ่าเรื่องที่หนึ่งถึงแปด นักเรียนทำงานเสร็จกันหรือยังอ่าได้เข้ามาดูวิดีโอกันหรือยัง ให้นักเรียนรีบทำรีบปั่นนะคะ ไม่งั้นนะงานหนูก็จะพอกพูนขึ้นเยอะๆใช่ไหมหนูก็จะทำไม่ทัน ดังนั้นหนูเข้ามาดูปุ๊บ หนูก็รีบทำทำใบงานเลยให้เสร็จเรียบร้อยจะได้จำได้เนาะเออเรียนปุ๊บทำปั๊บมันก็จะได้จำได้แล้วก็ทำใบงานได้เนาะอ่างั้นเราไปเรียนกันเลยดีกว่าเรื่อง Signal words นะคะเอาวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องที่ เก้า แล้วนะคะ เรื่องที่ เก้าอ่าเรื่องที่ แปด เราเรียนไปแล้ว แล้วหนูก็จดลงสมุดไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเรื่องที่ เก้า ให้หนูจดลงสมุดเหมือนกัน เรื่อง Signal words ก็คือการบอกลำดับขั้นตอน งั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างมาดู Signal words คือคำบอกลำดับขั้นตอนนะคะอ่า Signal words จะใช้ในการบอกลำดับเหตุการณ์ต่างๆ หรือบอกขั้นตอนทีละขั้นดังนี้อ่ะมาดูความหมายของคำอ่ะคำแรกอ่านว่า first เห็นไหม F I R S T คำที่หนึ่งอ่านว่า first แปลว่าขั้นตอนแรกอ่าอันนี้จะเป็นการบอกลำดับขั้นขั้นตอนแรกเลยเอออ่าข้อที่สองอ่านว่า then then อ่า T H E N อ่านว่า then แปลว่าดังนั้นนะคะ แปลว่าดังนั้นอ่าข้อที่สามข้อที่สาม after that เห็นไหม A F T E R T H A T อ่านว่า after that แปลว่าหลังจากนั้นนะคะอ่าข้อที่สี่ข้อที่สี่อ่านว่า next next N E X T อ่านว่า next แปลว่าขั้นถัดไปหรือขั้นตอนถัดไปนั่นเองอ่าข้อที่ห้าอ่าขั้นตอนอ่าข้อที่ห้าอ่านว่า finally F I N A L L Y อ่านว่า finally แปลว่าขั้นตอนสุดท้ายนะคะอ่าเห็นข้อที่หนึ่งกับข้อที่ห้าไหมจะอยู่ในอันเอ่อข้อที่หนึ่งจะอยู่ขั้นตอนแรกตลอด เวลาเราเขียนลำดับขั้น first ต้องอยู่เป็นคำแรกตลอด อันดับแรกตลอด ส่วน ห้า นะคะ finally ก็คือลำดับสุดท้ายต้องอยู่อันสุดท้ายนะคะ มันจะสลับไปอยู่ตรงไหนไม่ได้ มันต้องอยู่ first ต้องอยู่อันแรก finally ต้องอยู่อันสุดท้าย ส่วนข้อที่ สอง สาม สี่ สามารถสลับกันได้ เออ หรือ next next จะไปอยู่ก่อน then ก็ได้ เออ หรือ after that จะไปอยู่ก่อน Then ก็ได้ใช่ไหมเออสลับกันได้ส่วนแต่ first กับ finally สลับกันไม่ได้นะคะ อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยเออ first จะเป็นขั้นตอนแรกก็คือบอกตอนแรกใช่ไหมส่วน finally คือขั้นสุดท้ายก็จะอยู่ท้ายที่สุดเวลาแบบเราเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้บอกวิธีขั้นตอนการทำขนมการทำอะไรต่างๆ ใช่ไหมเออจำได้อ่ะลองลองหัดอ่านนะคะ first then after that next finally อ่าจำให้ได้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนทุกคน มาดู how to make a sandwich how to make a sandwich คือวิธีการทำแซนด์วิชเนาะถ้าเราได้เรียนที่โรงเรียนเราอาจจะได้ทำแซนด์วิชกินกันเนาะแต่มันด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากให้นักเรียนมาเรียนผ่านวิดีโอของครูเนาะมาดูวิธีการทำแซนด์วิชมาดู ingredient ingredient ก็คือส่วนประกอบอ่ะส่วนประกอบของการทำแซนด์วิชมีอะไรบ้าง มี some bread some bread แปลว่าอะไร ขนมปังใช่ไหมขนมปัง แล้วก็ some cheese some cheese ก็คือเนยแข็งนะคะอ่าแล้วก็ some ham some ham ก็คือแฮมใช่ไหมอ่าส่วนอีกอันนึง อันสุดท้าย some lettuce some lettuce แปลว่าผักกาดหอมหรือผักสลัดนั่นเอง เออ อ่านว่า some lettuce อ่า some lettuce แปลว่าผักกาดหอมนะคะอ่าเมื่อกี้วัสดุอุปกรณ์มันก็หาง่ายมากเลยใช่ไหมในการทำแซนด์วิช เออนักเรียนสามารถเอามาทำได้ เออถ้านักเรียนหาวัสดุอุปกรณ์ได้เนาะ เออเอามาทำอ่ามาดูวิธีการทำอันแรก อ่า อ่านักเรียนเห็นคำว่า first ใช่ไหม first แปลว่าอะไรเอ่ย ขั้นตอนแรกใช่ไหมขั้นตอนแรก อ่า ขั้นตอนแรกในการทำ เอ่อทำแซนด์วิชเนี่ยทำอะไรบ้าง อ่า first put a piece of bread on the plate อ่า first put a piece of bread on the plate อ่าเป็นแปลว่าอะไรเอ่ย ขั้นตอนแรกวางขนมปังหนึ่งชิ้นบนจานใช่ไหม เออ อ่าดูจากรูป ขั้นตอนแรกวางขนมปังหนึ่งชิ้นบนจาน first put a piece of bread on the plate อ่า ขั้นตอนแรกเห็นไหม first แปลว่าขั้นตอนแรก เออ ดังนั้นเวลาเราบอกการทำเอ่อการทำขนมหรือการทำแซนด์วิชแบบเนี้ย เออ ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่คำว่า first อ่า first put a piece of bread on the plate อ่า ขั้นตอนแรกวางขนมปังหนึ่งชิ้นบนจาน อ่า ดูจากภาพวางขนมปังหนึ่งชิ้น ไว้บนจานใช่ไหมอ่า first put a piece of bread on the plate มาดูขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองในการทำแซนด์วิชอ่า next เห็นคำว่า next ไหม next แปลว่าขั้นตอนถัดไปใช่ไหมเออ next ที่ครูสอนคำศัพท์เมื่อกี้มันอยู่ข้อที่เท่าไหร่อ่าข้อที่ สี่ ใช่ไหมข้อที่สี่อ่ามันสามารถสลับกันได้ระหว่าง then กับ after that อ่าสลับกันได้นะคะอ่าดังนั้น next จะอยู่ในขั้นตอนที่สองใช่ไหม next put a piece of cheese on the bread แปลว่าอะไรเอ่ยขั้นตอนถัดไป วางชีสหนึ่งชิ้นบนขนมปังอ่าดูจากรูปอ่าเมื่อกี้ขั้นตอนแรกเราเราวางขนมปังหนึ่งชิ้นบนจานใช่ไหมดังนั้นขั้นตอนถัดไป next put a piece of cheese on the bread ขั้นตอนถัดไปวางชีสหนึ่งชิ้นบนขนมปังนะคะเอ่อ next จะเป็นขั้นตอนที่สองเห็นไหมมาดูขั้นตอนที่สามเขาใช้คำว่าอะไรในการบอกลำดับขั้นตอนที่สามเขาใช้ then อ่า then แปลว่าดังนั้นใช่ไหมแปลว่าดังนั้น then จะอยู่ในข้อที่เท่าไหร่ที่ครูสอนคำศัพท์ไปเมื่อกี้ อยู่ในข้อที่สองใช่ไหมเออสามารถสลับกับคำว่า next ได้เนาะเออสามารถสลับกันได้นะคะอ่า then put some ham and some lettuce on the bread อ่า then put some ham and some lettuce on the bread แปลว่าดังนั้น วางแฮมและผักกาดหอมอ่าลงบนขนมปังนะคะอ่าดูจากรูปเขาวางแฮมและผักกาดหอมลงบนขนมปัง อาจจะใช้คำว่า then ในการบอกลำดับนะคะอ่าขั้นตอนแรกใช้อะไรนะ ใช้คำว่า first ใช่ไหมขั้นตอนที่สองใช้ใช้อะไร next อ่า next แปลว่าขั้นตอนถัดไปอ่าขั้นตอนที่สามใช้อะไรนี่ then then แปลว่าดังนั้นนะคะ then แปลว่าดังนั้นอ่า and next อ่าดูจากดูจากอ่าวิธีการทำแซนด์วิชขั้นตอนที่สี่ใช่ไหมขั้นตอนที่สี่แล้วอ่าเขาใช้ใช้คำว่าอะไรในการบอกลำดับขั้นตอนอ่าเขาใช้คำว่า after that อ่า after that เห็นไหม A F T E R T H A T อ่านว่า after that แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าหลังจากนั้นอ่า after that put another piece of bread on top อ่าแปลว่าอะไร หลังจากนั้นวางขนมปังอีกชิ้นหนึ่งไว้ข้างบนนะคะอ่าดูจากรูปอ่า after that เขาบอกว่า after that put another piece of bread on top อ่าหลังจากนั้นวางขนมปังอีกชิ้นหนึ่งไว้ข้างบนอ่าขั้นตอนแรกใช้ first ขั้นตอนที่สองใช้อะไร next ขั้นตอนที่สามใช้ then ขั้นตอนที่สี่ใช้ after that เออ after that แปลว่าหลังจากนั้นนะคะ อ่ามาดูขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ ขั้นตอนที่ ห้า แล้วใช่ไหมอ่าขั้นตอนที่ ห้า จะใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่า finally อ้าว finally เห็นไหม F I N A L L Y อ่านว่า finally แปลว่าขั้นตอนสุดท้าย เออ finally จะอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย เออ จะเป็นการบอกลำดับในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ห้ามไปสลับกับ next กับ then กับ after that ใดๆ ทั้งนั้น ห้ามเอาไปสลับ หรือห้ามเอา finally ไปอยู่ไปอยู่ก่อน first อ่าเพราะว่า finally เป็นขั้นสุดท้ายก็ต้องอยู่ขั้นตอนท้ายสุด เออ ส่วน first เป็นขั้นแรกก็ต้องเขียนอยู่ในขั้นตอนแรกก็คือ first อ่า มาดู finally cut the sandwich into two pieces อ่า finally cut the sandwich into two pieces แปลว่าอะไรเอ่ย ขั้นตอนสุดท้ายตัดแซนด์วิชออกเป็นสองชิ้นนะคะอ่ะดูจากรูป อ่า ตอนแรกมันเป็นอ่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่า แล้วก็ตัดเป็นสองชิ้น แล้วก็ตัดเป็นไอ้สามเหลี่ยม เออ เป็นสองชิ้น อ่า finally cut the sandwich into two pieces อ่า ขั้นตอนสุดท้ายตัดแซนด์วิชออกเป็นสองชิ้นนะคะ อ่า เมื่อกี้ครูก็ได้สอนคำบอกลำดับขั้นตอนไปแล้วเนาะ อ่า เป็นการบอกลำดับขั้นตอนในการทำแซนด์วิชด้วย อ่ะ มาดูภาระงานที่นักเรียนต้องทำนะคะ ครูวางลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปให้นักเรียนกดเข้าไปเหมือนเดิมเลย อ่า เหมือนเดิมกดเข้าไปนักเรียนก็กรอกชื่อตนเองนะคะ กรอกชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่น อ่า ข้อสองให้นักเรียนทำใบงานโดยลากคำบอกลำดับขั้นตอนมาใส่หน้าขั้นตอนการทำแซนด์วิชให้ถูกต้อง เออ เหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้เลยง่ายมาก It's too easily right right เห็นไหม มันง่ายมากๆเลยใช่ไหม นักเรียนแค่ลากคำบอกลำดับขั้นตอนมาวางไว้ข้างหน้าประโยคต่างๆ เห็นไหม ที่ครูกำหนดมาให้ เออ ดูจากรูปก็ได้วิธีการทำ เออ อันไหนเป็นขั้นตอนแรก เออ ดูจากรูป แต่ในรูปมันสลับกันนะคะนักเรียน เออ เห็นไหม อ่าทำเสร็จแล้วใช่ไหม ขนาด ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกด finish กดเสร็จเหมือนเดิมเลย แล้วก็มาที่ซองจดหมายตรงนี้ เห็นไหมกด email my answer to my teacher อ่า เหมือนเดิมเลย ใส่ชื่อจริงภาษาอังกฤษนะคะป หก แล้วใส่ชื่อชื่อจริงภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ข้อที่ หก ใส่ พี จุดหก ข้อที่ เจ็ด ใส่ English ข้อที่ แปด ใส่ key code ครู เห็นไหม key code หนูจดไว้แล้วเนาะ R A I B J ตรงเนี้ยนักเรียนชอบผิดคำว่า J ชอบไปใส่ตัว I ตัวอะไรก็ไม่รู้ เออ มันเป็นตัว J นะ A I B J H E หนึ่ง P E T Y แล้วก็กด send เห็นไหม ง่ายไหม เป็นใบงานที่ง่ายมากๆ แต่นักเรียนไม่เข้ามาทำกันเลย ครูไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เข้ามาทำกันคะ อ่า เมื่อนักเรียนนะคะทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยนี้ อันต่อไปครูจะใส่ลิงก์ข้อสอบไว้ใต้คลิปนี้ให้นักเรียนกดเข้าไปทำข้อสอบท้ายหน่วย เออทำแบบทดสอบท้ายหน่วยมีประมาณ สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จ หลังจากที่หนูดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว หนูก็กดลิงก์เข้าไปทำแบบทดสอบท้ายคลิปนะคะ เอ่อ สัปดาห์นี้ครูก็มีเรื่องแค่นี้ ก็มีแค่เรื่องที่ เก้า ก็คือ Signal words แล้วก็แบบทดสอบท้ายหน่วย อ่า มีอยู่สองเรื่องที่ครูให้หนูทำในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อน Goodbye everyone.